แรงมาก ไอ้บ้าน้ำลาย ไอ้ขี้โม
ปริมาณความจุของปอดลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคนที่หนึ่งจากครั้งแรก 3.45 ลิตรลดลง 1.06 ลิตรคนที่สองจากครั้งแรก 2.5 ลิตรลดลง 0.08 ลิตรคนที่สามจากครั้งแรก 2.7 ลิตรทุกอย่างเลยครับ ถ้าอย่างนั้น ออกให้หายใจเข้าหายใจออกดูครับ
สวัสดีลูก เออมันโดยมันโดยเออ ไอ้ยาหวีผมได้ดู หวีผมได้ดู ร้องทำไมอ่ะลูก
ได้ดูตอนโต
ฮะ
โอ้
นี่ค่อยมันก่อนดิ เคยย้ายไปเนี่ยลูกไอ้เคย ไอ้เคยเดียวเดียว นี่ถ้าเก็บไปได้ตอนเช้านี่อายนะ อายนะอายนะจะลองได้อายเขานะ
ตามนี่ทำไมไม่ตอย
น้ำตาก็ไม่มี เฮ้ยน้ำตาก็ไม่มี เฮ้ย น้ำตาก็ไม่มี โกหก ร้องไม่มีน้ำตาโกหก ไม่เชื่อ มันตอแหลนี่ โอ้แหล
แล้วแต่แล้ว